สวัสดีค่ะ เอสาศรีสุขสามนะคะ เป็นผู้ประกอบการแบรนด์พรหมาสมุนไพรนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยหลักๆก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะเป็นหลักเลยนะคะ ก็จะมีทั้งปิดผมขาวจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนแพ้ง่ายหรือว่าคนมีโรคประจำตัวเนี่ยสามารถใช้ได้นะคะนะคะ มีแชมพูที่ลดอาการคันแก้การหลุดร่วงนะ แชมพูของเราก็จะมี สาม สูตรด้วยกันนะคะ มีย่านาง มีกระเมง แล้วก็มีประคำดีควายนะคะ แชมพูทุกตัวของเราเนี่ยจะช่วยในเรื่องของลดอาการคันแก้การหลุดร่วงนะคะ แต่ว่าคุณสมบัติที่ต่างกันเนี่ยก็จะมีย่านางเนี่ยช่วยบำรุงผมเงา เพราะว่าของเรานะคะเน้นเป็นสูตรยาเย็นเป็นหลักก็จะมีส่วนผสมของพวกย่านางกานพลู ว่านน้ำนะคะ ว่านหางจระเข้ อัญชัน ใบหมี่อะไรอย่างเงี้ยมีทรีทเมนต์บำรุงเส้นผมครีมนวดนะคะ เซรั่มบำรุงปลายผมนะคะ อีกตัวหนึ่งเลยนะคะ ที่เป็นตัวเด่นชัดของทางแบรนด์เลยเนี่ยก็จะเป็นตัวโทนิกลดอาการคันฆ่าเชื้อรานะคะ ปรับสมดุลหนังศีรษะตัวนี้จะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ผมร่วงแล้วไม่ขึ้นนะคะ ตัวนี้จะช่วยกระตุ้นการงอกของเส้นผมได้นะคะ ตัวนี้จะได้รับรางวัลนะคะ จากกรมการแพทย์แผนไทยนะคะ คือตรวจหาสารสำคัญในตัวไพลเจอนะ ตัวนี้ก็เพิ่งได้รับรางวัลมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็ทางแบรนด์เนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสมุนไพรทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปชมสถานที่ผลิตกันนะคะ วันนี้ก็จะพามาเยี่ยมชมสถานที่ผลิตกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ไปค่ะอ่าอันดับแรกนะคะ เราก็ก่อนที่จะเข้าสถานประกอบการ เราก็ล้างมือกันก่อนนะคะ กดสวิตช์ล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ไปกดแอลกอฮอล์อีกรอบหนึ่งค่ะ เพื่อฆ่าเชื้อนะคะ ก่อนเข้าสถานที่ผลิตหลังจากล้างมือเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาดูห้องแรกกันก่อนเลย ก็จะเป็นห้องเก็บสารเคมี แล้วก็แต่งตัวก่อนเข้าทำการผลิตนะคะ มาดูเลยค่ะอ่าอันดับแรกก็กดเจลแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ เพื่อแบบฆ่าเชื้อนะคะด้านนี้ก็จะเป็นเก็บชุด เก็บถุงมือ แล้วก็แมสหมวกปิดผมต่างๆนะคะ ก็จะเป็นตู้เก็บอย่างนี้เลยนะคะ ก็หลังจากนั้นเนี่ยเดินเข้ามาก็จะเป็นตู้ยานะคะ ตู้ยาถังดับเพลิงนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่เก็บสารเคมีต่างๆ ที่ใช้ในการผลิตนะคะตู้เก็บสมุนไพรต่างๆ ที่เรานำมาทำการผลิตแล้วก็ทำการสกัดนะคะ น้ำอัญชันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเก็บเป็นตู้แบบนี้เลยนะคะ พอเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องเก็บบรรจุภัณฑ์ต่างๆนะคะ ก็จะมีบรรจุภัณฑ์ มีกล่องที่ใช้ในการแพ็คนะคะ ส่งของลูกค้า มีขวด มีบรรจุภัณฑ์ มีกล่องทั้งหลายนะคะค่ะ ห้องต่อไปก็จะเป็นห้องต้มแล้วก็ห้องชะล้างนะคะ เชิญค่ะ ค่ะ ห้องต่อไปก็จะเป็นห้องผลิตนะคะ เชิญค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของการชั่งสารเคมีต่างๆนะคะ ด้านข้างๆกันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บสินค้าที่รอการบรรจุนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่กวนแชมพูนะคะ หรือว่ากวนโลชั่นต่างๆนะคะ อันนี้สองเครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องกวนค่ะ ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของการบรรจุนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องบรรจุมีโต๊ะนะคะ ที่สำหรับการบรรจุ ด้านโน้นก็จะเป็นเครื่องซีลนะคะ ห้องสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นห้องสำหรับเก็บสต็อกที่ผลิตเสร็จแล้วนะคะเชิญค่ะ ค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่เก็บสต็อกต่างๆนะคะ ที่ทำการผลิตเสร็จแล้วนะคะ ก็จะติด lot number วันที่ผลิตทำการผลิตไว้เรียบร้อยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการพาชมสถานประกอบการพรหมาสมุนไพรนะคะ แผนผังการผลิตของเราเนี่ยก็จะเข้าประตูเดียวออกประตูเดียวนะคะ ท่านไหนที่สนใจผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะของทางแบรนด์เนี่ยก็สามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Lazada Shopee เพจ Facebook นะคะ หรือว่าเทพช็อป อีกอย่างหนึ่งของเราก็จะมีจัดจำหน่ายผ่านศูนย์บริการด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งในกรุงเทพและก็ต่างจังหวัด วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ